สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับน้ำนมงาขาวนะครับยี่ห้อ Sesa Milk นะครับเซซามี่คือคืองาอันนี้ Sesa Milk นะครับก็คือนมงาขาวครับก็เดี๋ยวลองมาชิมกันโดยส่วนตัวพี่เคยกินแต่งาดำนะดังนั้นพี่อยากจะรู้นะครับว่าเฮ้ยงาขาวกับงาดำมีความแตกต่างกันยังไงแต่อย่างแรกมาส่วนประกอบก่อนกินนะครับก็เขียนว่าเป็นน้ำนมงาขาว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วงเล็บงาแท้จากธรรมชาติมันมีงาปลอมด้วยเหรอ แล้วก็น้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วิตามินและเกลือแร่ ศูนย์จุดศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน้อยนะโอเคสำหรับคนชอบหวานน้อยเนี่ยอย่างพี่อันเนี่ยก็เฮ้ยรู้สึกว่าได้อยู่นะครับแต่อย่างแรกนะครับแพคเกจจิ้งเนี่ยให้ความอารมณ์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับมันดูคิคุอาโนเนะพี่อันบอกได้เลยแล้วก็หลอดเนี่ยให้เบอร์เริ่มเทิมมากเลยแต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวนะครับเราจะไม่ใช้จากหลอดนะครับเราจะใส่แก้วให้ดูว่าสีมันเป็นยังไงกันบ้างที่สำคัญนะครับสามสิบห้าบาทนมทั่วไปสิบสองบาทเราจะมาดูกันนะครับว่าแพงกันเกือบสามเท่าอ่ะรสชาติมันจะต่างกันไหมระหว่างสิบสองบาทกับสามสิบห้าบาท โอเคครับสีก็ สีนมทั่วไปอ่ะอ่ะสีนมทั่วไปนะครับมีความ ข้นหน่อยนะครับก็คือออกแบบงานมงา มีความข้นๆหน่อยมันจะไม่ขาวทีเดียวนะมันจะมีความแบบสีครีมเข้ามาด้วยนะครับโอเคคราวนี้ดมกลิ่น กลิ่นก็เหมือนกับงาขาวทั่วไปอ่ะความจริงมันออกกลิ่นเหมือนกับน้ำเต้าหู้ผสมกับงาขาวนะครับโอเคคราวนี้มาชิมรสชาติ ไม่ใกล้เคียงนมเลยนะถ้าเกิดอย่างแรกใครหวังเป็นรสชาติของนมนะครับตัวนี้ไม่ตอบโจทย์คุณไม่มีความเป็นนมวัวเลย คราวนี้คุณจินตนาการถึงน้ำเต้าหู้นะครับถ้าน้ำเต้าหู้รสชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวนี้มันประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำเต้าหู้แล้วก็จะมีรสชาติของงาขาวออกมานะครับก็คือน้ำเต้าหู้แบบโคตรอ่อนนะรสชาติแบบน้ำเต้าหู้แบบโคตรอ่อนแล้วก็มีรสชาติงาขาวเข้ามาก็แค่นี้แต่ที่สำคัญก็คือ พูดตรงนะ ชอบอย่างหนึ่งนะครับคือต้องเข้าใจก่อนพี่เป็นคนไม่กินหวานนะงั้นถ้าเกิดเจอของที่ไม่หวานพี่จะชอบคือมันเหมือนกับมันไม่ใส่น้ำตาลเลยอะทั้งที่เขาใส่ไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าความจริงเราไม่รู้สึกถึงความเป็นรสชาติน้ำตาลเลยได้ค่อนข้างจะรสชาติธรรมชาติล้วนๆแล้วก็ ไม่มีความเข้มข้นเหมือนงาดำนะงาดำมันจะมีรสชาติแบบเข้มข้นกว่านะครับงาขาวมันจะมีรสชาติแบบเหมือนกับจางๆอ่ะเพราะว่างาดำมันจะมีความเข้มข้นโอเคครับก็ถือว่าทำใช้ได้อยู่นะครับ กับราคาสามสิบห้าบาทเออถ้าเกิด ก็คิดหนักเหมือนกันนะถ้าเกิดต้องซื้อมากินขวดหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเอาคุณกินคุณค่าของประโยชน์ก็ได้อยู่นะครับเพราะว่าอันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่แพ้นมวัวนะครับมันเป็นเรื่องของเรียกว่าอะไรทางเลือกของโปรตีนอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพวกมีไขมันต่ำนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ